แม่จับเมียเลยเหรอ
อาหารเช้าของคนป่วย อร่อยไหมคะ กินได้ไหมนะ โอ้ยมือข้างเดียวจะกินได้ไหม
ใช่อยู่โรงพยาบาลสามวันแล้ว
เบื่อย่าง
หาย หายแล้วแต่แต่ยังไม่ได้กลับบ้านเลย
แล้วแต่ยังไม่ได้กลับบ้าน วันนี้จะบอกคุณหมอว่ายังไง
แต่หนูอยากกลับบ้านแล้ว
ไม่อยากกลับบ้านแล้ว คิดถึงเพื่อนแล้วใช่ไหม
ใช่
หนูยังปวดท้องอยู่ไหม
ยัง
อ้าวยังอะไร ไม่ปวดแล้ว โอ้
ปวดปวดปวดแต่ยังไม่ปวด แก ปวดแต่ไม่ปวดคืออะไร ฮะขึ้นห้องไม่ปวด
บางทีก็
ลงลงมาปวดคืออะไรแม่
อ้าว <laughs> คืออะไรแล้วแม่จะรู้ไหมเนี่ย ตกลงปวดไม่ปวด ปวดบ้างไม่ปวดบ้าง จะได้กลับไหมล่ะ ถ้าปวดบ้างไม่ปวดบ้าง
ปวด ไม่รู้สิ
<laughs> มือโตมือโตดูคนมือโต ว้าย ไออุ่นกลับบ้านวันนี้แล้วนะคะ มีพี่เดียมารับด้วย กลับด้วยกัน
ระวังรถไม่เดินคนเดียว
สองแสบ ถึงลานจอดรถน่ะ รอกว่าจะออกมาได้จนมืดจนค่ำเลย บายบาย จุฬารัตน์สิบเอ็ด
ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ไออุ่น กลับบ้านแล้ว
ไอ้ลุงได้กลับบ้านแล้วนะ
ได้กลับบ้านแล้วนะ
พ่อหนูอยากกดอ่ะ
หลบดิหลบดิหลบดิ หลบหลบหลบ
มีรถมาหรอมีรถมา
อยากกด พ่อไม่ให้หนูกดอ่ะเรียนมันกดมอไซค์
ไป
แม่พ่อไม่